ตัวละครป้ายต่อไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะครับว่าทำไมต้องรู้และรู้ทำไมแล้วจะได้อะไรในคลิปนี้ก็สรุปกันเลยนะครับเพื่อนๆจะได้วางแผนสุ่มต่อถูกเนื่องจากตอนนี้เป็นต้นไปเพราะว่ามันเป็นกลางเดือนพอดีเพื่อนๆจะต้องเริ่มดองเพชรแล้วนะครับผมไม่งั้นมันอาจจะไม่ทันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาคุยก่อนโดยเบื้องต้นนะครับถ้าใครอาจจะเหมือนผมก็คือสุ่มตอนที่ตู้โซล่ามานะ แบบจนเพชรไม่เหลือเลยแบบศูนย์เลยอ่ะครับศูนย์เลยตอนนี้มีไม่น่าต่ำกว่า 6,000 นะไม่น่าต่ำแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยไปลุ้นอีกทีว่าไอ้กิจลูกเต๋าเนี่ยจะได้กี่รอบนะครับเพราะว่ากิจลูกเต๋าน่าจะเป็นกิจเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราแบบเก็บเพชรได้ดีโคตรๆสำหรับ ไอ้ลูกเต๋าอะนะก็คือเนี่ยมาอยู่ที่ตรงเนี้ยจะได้3อ่ะ อันเนี้ยดีมากๆนะครับผมเลยเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้แบบสัก อาจจะสักแบบ1,000 2,100 เอ้ย 1,000 2,000 เพชรนะครับโดยอาจจะแบบ6รอบ7รอบอะไรเงี้ยก็น่าจะคุ้มนั่นเองนะมาเดี๋ยวเราคุยต่อเมื่อกี้ในส่วนของเพชรละแล้วทีนี้เราจะมาคุยว่าจะมีตัวละครอะไรมาบ้างนั่นเองเนาะโดยเบื้องต้นเอาให้เข้าใจก่อนนะครับว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้คือเดือนนี้ไม่มีอะไรละ หมายความว่าหลังตู้โซล่าปุ๊บโล่งโล่งเลยหลังจากนี้เป็นต้นไปไม่มีตู้ไหนที่แบบต้องสุ่มอีกแล้วเคลียร์นะ ทีนี้เราจะไปใช้เพชรกันอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่ก็คือสิ้นเดือนครับ ในตอนครึ่งเดือนเนาะทำไมต้องใช้แล้วเพราะอะไรนะอย่างแรกเอาตู้ให้ดูก่อนเป็นในส่วนของริวกับโนเอลซึ่งแน่นอนครับว่าตู้นี้สุ่มฟรีก็ได้โดยที่จะไม่ใช้เพชรก็ได้เดี๋ยวผมแบ่งก่อนนะ ถ้าใครเล่นตี้ฟ้า โนเอลคุณต้องมีโอเคไหมถ้าใครเล่นตี้แดงริวควรที่จะมี ริวเอามาแทนตัวไหนก็คือแทนชามี่นั่นเองนะครับเหตุผลที่ทำไมจะต้องเอามาแทนก่อนเดี๋ยวผมมาย้อนเอาให้เข้าใจกัน น่าจะเป็นแบบสรุปแบบคร่าวๆก่อนนั่นเองนะครับเอาให้เข้าใจนะว่าตี้สีแดงที่เราเล่นกันเนี่ย ปกติแล้วจะเป็นประมาณนี้ ถูกไหม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวละครยูโน่เนาะซึ่งริวจะมาแทนตัวละครนี้ริวมีหน้าที่เพิ่ม speed ให้กับคนในทีมครับยูโน่ออกก่อนมีหน้าที่ใบ้ครับอันดับต่อมาริวมีหน้าที่เพิ่ม speed เหตุผลเพราะถ้าเล่นตี้เนี้ยคุณต้องออกก่อนศัตรูครับถ้าออกก่อนเมื่อไหร่คุณมีสิทธิ์ฆ่าเลยยกเว้นคุณเจอตี้เขียวล้วนเพราะเขียวล้วนมันมี barrier นั่นเองครับพอมี barrier ปั่นยังไงแม่งก็ไม่ตายเพราะแอสตามันไม่ได้ปั่นแรงจนถึงแบบหลักแสนต่อตัวมันยากมากๆนะครับและไหนจะชาลอตอีกฝ่ายเปิดก่อนลด damage อีก เป็นไปไม่ได้เลยครับที่อีกฝ่ายมันจะตายโอเคไหมมันไม่ตายครับดังนั้นถ้าใครจะเล่นเนี่ยเอาง่ายๆว่าต้องออกก่อนเท่านั้นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องเล่นเป็นเซต speed เท่านั้นเลยแบบไม่มีทางเลือกนะครับอันนี้คือตี้แดงและยังเป็นตี้ที่ดีอยู่สมมุติถ้าหากเพื่อนๆไม่ได้ไปเจอฝ่ายตรงข้ามที่เป็นเขียวล้วนเอาตี้นี้ลงแทบจะชนะ 100% เลยครับเพราะว่าเขียวไม่ชนะเหตุผลเพราะมี barrier เว้ยตอนต้น turn แต่ถ้ามันไม่มีจบเลยฆ่าได้เลย เคลียร์นะอันนี้เอาให้สรุปก่อนนะแบบถ้าใครเล่นอาจจะเป็นตี้แบบนี้ เดี๋ยวนะที่แบบนี้แล้วถ้ามีเป็นอาเจลีโอน่าอะไรเงี้ยครับเอาลงได้เลยเอาลงได้เลยครับไอตัวนี้แม่มดคือฟรีนะแล้วแต่คนและมันแล้วแต่ผู้เล่นอะว่าจะเล่นตัวไหนเนาะถ้าเจออย่างเงี้ยแบบที่ตี้ปัจจุบันเจอกันบ่อยๆอะอย่างเงี้ยลงเลยยกเว้นตี้เขียวล้วนผมย้ำแล้วนะตี้เขียวล้วนที่มีชาลอตอย่าเอาแดงแบบนี้ไปเล่นโอเคไหมอ่ะทีนี้เมื่อกี้สรุปริวละ อันดับต่อมาจะสรุปในส่วนของโนเอลกันบ้างนะครับซึ่งตัวละครโนเอลเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ป่ะเรียกง่ายๆว่าเอามาฆ่าตี้เขียวเหตุผลเพราะตี้เขียวมันมีไฟเผาหลังจากโดนไฟเผาปุ๊บอันนี้สมมติว่าเป็นโนเอลเนาะโนเอลตัวใหม่มันเป็นพระสีฟ้านะครับก็มันจะฮิวหลังจากที่มีไฟเผาแค่นั้นเลย
俺は俺強くなってもらわねばね。
เอาง่ายๆเอามาฆ่าตี้เขียว จบเท่านั้นแหละไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับส่วนตี้แดงนะครับอย่างที่บอกแล้วฆ่าได้ทุกตี้ยกเว้นเขียวส่วนถ้าเจอตี้เขียวล้วนให้เล่นฟ้า ดังนั้นไอคลิปนี้เลยอยากจะสรุปว่าเป็นไปได้ควรมีไม่ต้องพูดเยอะโอเคป่ะอ่ะมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอย่างก่อนหน้านี้ ผม ไอตู้เนี้ยไอตู้ ชามี่อ่ะ ผมเลยไม่เน้นชามี่เว้ยแต่แม่งแค่ดวงดีได้ คือผมอ่ะ สุ่มตู้เนี้ยเพื่อที่จะเอาโนเอลแค่นั้นเองเอาโนเอลฟ้าผมเลยสุ่มตู้นี้ไงถ้าใครตามผมมาตั้งแต่ตอนแรกๆนะผมเลยบอกว่าเอ้ยชามี่ไม่ต้องใส่สูตรก็ได้เพราะถ้า5ดาวไปอนาคตมันจะไม่ได้เล่น โอเคป่ะมันไม่ได้เล่นก็คล้ายๆตัวมิโมซ่านะณตอนนี้ที่แบบ เป็นตู้ season อยู่อ่ะ ทำไมผมถึงไม่เอาเพราะว่าปัจจุบันเอ้ยอนาคต เราจะไม่เล่นมิโมซ่าอนาคตเราจะเล่นตัวคาโฮโนะครับแทนเพราะว่า damage มันเรียกว่าเพิ่มได้ดีกว่าส่วนชาลอตยังไงก็ต้องมีงงว่าเนี่ยมันเป็นตี้ในอนาคตไงผมเลยอยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเอ้ยทำไมบางตัวผมถึงแบบข้ามวะมันคือผมมองว่ามันเล่นได้แต่มันแวบเดียวเลยอะโอเคป่ะอ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนอีกนิดนึงอย่างตัวละครเฟโกเนี่ยอันเนี้ยผมก็บอกเหมือนกัน การ์ดสำคัญกว่าตัวดังนั้นผมเลยเอาการ์ดมา2ชุดแม่งเลยทำก่อนชุดหนึ่งด้วยเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งทำอีกที สมมติว่าถ้าหากอนาคตโนเอลตัวใหม่แล้วนะวาคิลี่จะมาแน่นอนว่าปิดกั้น buff นู่นนี่นั่นแต่ไม่ได้การไฟเผานะครับหมายความว่าถ้าเจอโนเอลอย่างนั้นเพื่อนๆอาจจะเล่นได้เลยโดยทันทีนะโอเคป่ะ มันอาจจะเอากลับมาเล่นได้เลยนะทีมไฟเผาอย่างนั้นเนี่ยไอไฟเผายังไงแม่งก็ได้เล่นอยู่ดีเพราะมันเป็นสถานะพิเศษเอาให้เข้าใจตรงนี้ก่อนผมจะเป็นสไตล์นี้นะครับอ่ะอันนี้คืออย่างแรกก็คือสิ้นเดือนอ่ะหวังว่าน่าจะเคลียร์เนาะโนเอลกับริวถามว่าควรสุ่มไหมหรือไม่ควรสุ่มผมอยากบอกว่าสุ่มเถอะ เอาตัวใดตัวหนึ่งมาก่อนสมมุติถ้าได้โนเอลตัวหนึ่งละหรือว่าริวตัวหนึ่งละหยุดเลย หยุดเลยอย่างมาก200โลอ่ะจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีเพชรได้กันทุกคนอยู่ละอันนี้คือแน่มันแน่ๆได้แน่นอนอยู่ละอันนี้เคลียร์นะจบนะได้ตัวหนึ่งเอาแล้วก็หยุดเอาอีกตัวหนึ่งต่อเดี๋ยวมีคนถามว่าการ์ดสำคัญไหม สำหรับตัวละครโนเอลการ์ดสำคัญสำหรับตัวละครริวการ์ดก็สำคัญ จริงๆมันก็สำคัญทั้งคู่แหละแต่ว่า ถ้าหากไม่มี เอาอันอื่นแทนได้โอเคไหมถ้าไม่มีแทนก็ได้เพราะว่าอย่างตัวละครโนเอลเนี่ยผมมองว่า ตัวสำคัญกว่าการ์ดโอเคปะเพราะว่าถ้าหากตัวละครโนเอลอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างแบบคร่าวๆมันจะได้ไปแบบไวๆเนาะอันนี้ถ้าเป็นโนเอลร่างชุดนักเรียนนะครับมันมีหน้าที่ก็คือเด้งเลือด 20% เมื่อถึง turn ของเธอโอเคปะโอเคไหมชัดปะ 20% อะจากเลือดอะอย่างตัวชาร์ลอตเนี่ยปกติก็คือจะให้ barrier เนาะสำหรับตัวละครที่ attack สูงสุด โอเคปะแต่ว่าโนเอลอะมัน heal เลย 20% อะทั้งตี้อะเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม <laughs> คืออุ้ยผมบอกเลยมันจะไม่ได้เล่นแค่ใน PVP มันจะเป็นโนเอลที่ไปได้แบบทุกที่ทุกคอนเทนต์เลยครับ ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบอสโกเลมหรือได้หมดอ่ะดีกว่าราชินีแม่มดอ่ะผมพูดเลยดีกว่าเยอะถ้าเรียกว่าสีฟ้านะเคลียร์นะว้าจบนะตรงนี้โอเค แล้วทีนี้เราจะไปคุยในส่วนของตัวละครตู้ต่อไปก็คือตัวละครยูโน่ร่างภูตครับซึ่งไอตัวละครนี้มันจะมาช่วงประมาณ 7-15 เดือนหน้าโดยเฉลี่ย แล้วทีเนี้ยเมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเพื่อนๆจะต้องไปสุ่มในทำไมผมบอกก่อนไงเพราะเพื่อนๆจะต้องไปสุ่มใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยมันจะเป็นหลักสูตรเดียวกับเดือนนี้เลยเว้ยก็คืออย่างเดือนนี้ไอตอนต้นเดือนมาเนี่ยมีวิลเลียมกับ ตัวมิโมซ่าผมไม่สุ่ม ผมรอจนกว่าตู้โซล่าจะเข้าแล้วผมสุ่มโซล่าเลยสมมุติถ้าหากดวงดีเช่น50โลเช่น50โลออกทั้งตัวและการ์ดหยุด แล้วก็ผมก็จะไปสุ่มตู้นี้โดยทันทีแต่บังเอิญกูโดนการันตีได้แค่การ์ด2ใบตัวได้ตอนการันตีเลยอะ200โลเลยอะครับ ได้ตัว1ตัวการ์ด2ใบ200โลนะโคตรโหดผมบอกเลยโหดมากดังนั้นมันก็เลยอดได้ตู้นี้ผมเลยไม่ได้สุ่มอันนี้แค่ยกตัวอย่างดังนั้นตู้เดือนหน้าจะเหมือนกันครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติอันนี้เป็นของเดือนหน้าแล้วนะให้นึกภาพว่าเป็นเดือนหน้าเนาะ ตู้นี้จะเป็นริวกับโนเอลแล้วในส่วนของตู้นี้จะเป็นยูโน่ซึ่งไอตอนที่เราสุ่มเราจะสุ่มยูโน่ก่อน โอเคไหมสุ่มยูโน่ปุ๊บเช่นสมมุติว่าแม่งเกลืออีกแล้วเวลานับเกลือไปเลยเนาะ200โลสมมุตินะโอ้ยออกตัวเดียวอีกแล้วอ่ะการ์ดออกอันนึงอ่ะอย่างน้อยคุณก็มีทั้งตัวและการ์ดแล้วอันนี้คือขั้นต่ำเพื่อนๆมีกันแน่นอนอยู่ละ ชัดตรงนี้กันนะอันนั้นคือขั้นแรกนะครับหลังจากนั้นอันนี้ผมอยากแนะนำก่อน200โลยัดให้แม่งไปเลยจบไม่ต้องพูดเยอะ200โลยัดไปเลยเพราะยูโน่ควร5ดาวชัดเจนตรงนี้ก่อนยัดไปก่อน เพชรเหลือเท่าไหร่เอามาลงตู้นี้อีกหนึ่งทีก็ได้นะครับก็ได้แล้วเน้นตัวเอาตัวออกมาตัวใดตัวหนึ่งอ่ะพอละแล้วก็สุ่มอีกตัวหนึ่งโดยใช้ตู้อันเนี้ยฟรีไปเลยอีกตัวหนึ่ง ส่วนใหญ่จะไม่เกิน100เพชรส่วนใหญ่ไม่เกินนะครับเพราะว่าตู้ซีซั่นโดยตามปกติทุกๆ100โลจะได้ตัว1ตัวอยู่ละแต่ตัวไหนอีกเรื่องหลังจากได้ก็ค่อยเอาเพชรที่เหลือเนี่ยเอาประตูเนี่ยเปิดอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้เคลียร์นะเอาตัวมาก่อนการ์ดไม่ได้บอกว่าไม่สำคัญแต่การ์ดอื่นเราสามารถเอามาทดแทนกันได้ดังนั้นผมเลยมองว่าไม่เอาก็ได้ ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะเคลียร์นะเพราะว่าอย่างตัวโนเอลเราสามารถใส่การ์ดแบบเด้งฟื้นฟูเหมือนชาร์ลอตก็ได้แบบเด้งเลือดให้เยอะที่สุดอ่ะก็ได้แต่ตัวควร5ดาวเคลียร์ตรงนี้จบประเด็นนี้นะเหตุผลต่อมาที่ทำไมผมต้องให้สุ่มยูโน่200 โลก่อนเนื่องจากตอนนี้มันเป็นเดือน5ยังไม่ข้ามเดือนเลยนะครับทีนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะได้ต่อก็คือว่า กิจเดือนนี้มันมีไปละคือยัดเศษ1อันถูกปะเศษ1อันเนี่ยไปละอันดับต่อมาก็คือว่าครบอีก20วันก็คือสิ้นเดือนพอดีเป๊ะๆเพื่อนๆจะได้อันนี้อีก1อันถ้าใครเล่นตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดเหมือนกับผมนะหมายความว่าเพื่อนๆนะตอนนี้เดือนนี้จะต้องมี2เศษเมื่อกี้ผมเลยบอกไงว่ายูโน่เนี่ยโดยตามปกติ200โลไม่ได้1ดาวก็2ดาวหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อหลังจากนั้นนะฟังดีๆนะ เศษตรงนี้เพื่อนๆน่าจะมีอยู่2ในเดือนนี้มีอยู่2เปิดยูโน่200โลสมมุติได้2ดาวหรือเอาแค่ดาวเดียวก็พอ แต่คุณจะมีเศษอันเนี้ยอยู่2หมายความว่ายัดได้เป็น3โดยทันทีแล้วในเดือนหน้าบอสโกเลมน่าจะมาเฉลี่ยคือประมาณวันที่10เหมือนกันนะครับก็คืออันเนี้ย จะเป็น4ดาวแล้วนะ4ดาวแล้วนะแล้วเล่นแบบฟรีๆไป20วันโดยถึงประมาณวันที่20เดือน6มิถุนายนน่ะก่อนที่ตู้ยูโน่จะออกอ่ะอีกนิดเดียวเพื่อนๆก็จะได้ตรงเนี้ยอีก1อันก็เท่ากับว่า5ดาวทันทีแบบไม่ต้องใช้เพชรเยอะแค่200โลผมเลยย้ำตรงนี้ไงว่า200โลเอาตรงนี้ก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยค่อยประหยัดในตู้นี้แทนโอเคไหมอันนี้คือสูตรที่ผมจะ สุ่มในเดือนหน้าแต่คือวางแผนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วทีเนี้ยปัญหาต่อมาก็คือว่าถ้าเดือนหน้าเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่ามันจะสุ่มได้เท่าไหร่เนาะส่วนตัวผมมองว่าถ้าเก็บตั้งแต่ตอนนี้จนถึงยูโน่มาเดือนหน้าเลยนะ400โลแน่ๆผมเลยอธิบายเมื่อกี้ไงว่าถ้ายูโน่สมมุติได้3ตัวคือ2ดาว ได้การ์ดโอเคป่ะสรุปจบเลยก็ได้5ดาวเลยในเดือนหน้าแบบไม่ต้องแบบ เติมเงินไม่ต้องอะไรเลยแต่ว่าเราวางแผนตรงนี้ได้เลยไงมันจะได้จบจะได้ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม เก็ตนะหลังจากได้ปุ๊บแล้วอันดับต่อมาก็คือสามารถไปสุ่มตู้นี้ต่อก็ได้ โดยได้ฟรีๆเลย ที่เหลือก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าเอ้ยจะเอาโนเอล5ดาวไหมสมมุติถ้าอยากได้5ดาวผมไม่แนะนำให้สุ่มสุด เหตุผลเพราะว่าไอ้ตู้ rate แบบนี้ตามปกติมันให้แค่ 0.5 ซึ่งแม่งโคตรต่ำเลยแต่ที่เราจะไป5ดาวจริงๆเนี่ยผมอยากแนะนำว่าให้รออีก1เดือนคือสิ้นเดือน7มันจะมีอะไรใช่ไหมสิ้นเดือน7ปกติมันจะมีตู้ season ครับเหมือนเดือนนี้ตอนสิ้นเดือนอ่ะผมว่าเดี๋ยวมันก็มีตู้ season 3กับ season 4โอเคป่ะเดี๋ยวมันก็มีพอตู้นั้นมามันดียังไงเพื่อนๆจะเป็นตู้ที่เลือกตัวละครได้เว้ยพอเลือกเสร็จปั๊บอัตรามันจะอยู่ 1% โอกาสออกมันจะง่ายกว่าค่อยไปยัดเอาตอนนั้นก็ได้ถ้าหากแบบเราจะเอาเพชรแบบมายัดแบบตู้นี้อย่างเดียวให้มัน5ดาวนะผมมองว่าไม่คุ้มยกเว้นบางคนมองว่าเอ้ย5ดาว2ตัวเลยดีกว่าทั้งริวทั้ง โนเอลอันนี้จัดเลยอันนี้จัดไปเลยแต่แบบถ้าเพื่อนๆแบบเฮ้ยริวกู0ดาวก็พอเฮ้ยแต่โนเอลอ่ะกะ5ดาว5นั้นอย่าเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่คุ้มนะครับเอาง่ายๆคือ400โลคุณอาจจะไม่ได้5ดาวเลยซะด้วยซ้ำอ่ะโอเคป่ะแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆมาสุ่มในตู้อย่างเงี้ยอาจจะได้ทั้งการ์ดและตัวเลย5ดาวในทันทีมันคุ้มกว่านั่นเองนะครับดังนั้นที่บางคนอาจจะสุ่มตู้เนี้ยตอนแรกผมก็เครียด การ์ดจะออกให้กูวะเพราะ rate แม่งแค่ 0.6 มันต่ำกว่าเห็นป่ะพอ rate มันต่ำไม่ได้หมายความว่าการ์ดจะออกนะครับมีหลายๆคนสุ่ม200โลออกแต่ตัวการ์ดไม่ได้นะครับดังนั้นการ์ดสำคัญกว่าตัวอีกนะแม่งยากแต่ถ้าเพื่อนๆแบบรอไม่ไหวก็รอตู้เลือกเอาก็แล้วกันเหลือทางเดียวก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้คือแผนการสุ่มในเดือนหน้าเราบอกเพราะอะไรเหตุผลก็น่าจะเข้าใจกันทุกอย่างแล้วเนาะที่เหลือตัดสินใจเอาเองเด้อ